ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีเติมเงินแบบละเอียดนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเติมเงิน ด้วย คิว อาร์ Code หรือสแกนเติมเงินนะครับ เรียกกันง่ายคือสแกนเติมเงินครับ เนี่ยมาตรงหน้าบัญชีเฟซนี้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้นะครับ กดเพิ่มบัตรนะครับ อย่างแรกเลยเราเราเราอย่าไปเลือกไอ้คำว่าเพิ่มบัตรนะครับ ให้ไปเลือกไอ้สองอันนี้นะครับ ถ้าเราจะเลือกใช้บัญชีสแกนเติมเงินนะครับ มันจะเลือกได้แค่ ครั้งเดียวโอกาสครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเรา ไปกด กดเลิกผูกบัตรเรียบร้อยแล้วคือเราจะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นบัญชีสแกนเติมเงินได้อีกต่อไปนะครับ เราต้องเลือกบัญบัญอันนี้นะครับ เลือกไอ้ True Money นะครับ หรือว่าจะเลือก คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ของธนาคารนะครับ อันนี้คือ Wallet นะครับ ผมเลือกอัน Wallet นะครับแล้วผมยกยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้คือมันจะขึ้นมาเป็นหน้าอย่างเงี้ยให้กดข้ามไปนะครับ พอมาขึ้นหน้านี้ปุ๊บนะครับ ให้เราเติมทดสอบไปสักยี่สิบบาทก่อนนะครับผม เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะขอ เอากล้องไปถือถ่ายโทรศัพท์มือถือเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะสแกนให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปิดคลิปตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายคลิปในหน้าหน้าจอมือถืออีกเครื่องนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าจอมือถือเครื่องครับ อันนี้คือผมจะสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เนี่ยหลังจากที่เราเปิดมาที่หน้าแอป Wallet นะครับ ให้เรากดคำว่าสแกนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงคำว่าสแกนนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกดสักครู่ครับ เนี่ยพอมันพอผมกดเป็นสแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็เอามือถือเครื่องนะครับ เอามาจ่อหน้าจอไว้นะครับ เนี่ยมันจะสแกนให้ให้ให้เรานะครับ เนี่ยหลังจากมันมันมันขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เราเข้ากดตกลงนะครับผมเดี๋ยวผมกดสักครู่ครับ นี่ครับมันจะขึ้นว่า ยอดชำระเงินทั้งหมดนะครับ แล้วให้เรากดตกตกลงจ่ายเงินนะครับ เนี่ยหลังจากเราเราชำระเสร็จแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วไอ้ส่วนหน้าที่อยู่หน้าจอโน้ตบุ๊กของผมนะครับ มันกำลังจะเด้งไปที่หน้าชำระเงินอัตโนมัตินะครับ ผมไม่ได้กดเลยนะครับ นี่นะครับมันจะมันจะมันจะเด้งไปหน้าหน้าที่แบบว่าเราเติมเงินเรียบร้อยเนี่ยครับคือมัน เติมเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการสแกน คิว อาร์ Code ของ Wallet นะครับ นี่ครับผม เงินเข้ามาครับมันจะหักภาษีเลยนะครับ น่าจะหักไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ เนี่ยอันนี้คือเราเติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วส่วนไอ้ยอดเงินเนี่ยถ้าเราไปยิง ad โฆษณานะครับ ผมแนะนำให้เติมบล็อกขั้นต่ำสามร้อยนะครับ อันนี้แค่ผมเติมทดสอบเฉยๆครับ ก็ป้องกันว่าถ้าบัญชีที่ถูกปิดปุ๊บไอ้เงินยี่สิบบาทเราก็จะเสียฟรีไปเลยครับ เพราะว่าถ้าบัญชีมันถูกปิดนะครับ เพราะอันนี้ผมลองทดสอบดูก่อนว่าบัญชีมันใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้เราก็ค่อยเติมเพิ่มเข้าไปอีกสักสามร้อยบาทนะครับผม อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ นี่คือวิธีการเติมเงินของ True Money Wallet นะครับผม สวัสดีครับ กลับมาที่หน้าการเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับนี่คือผมเติมเงินจากผ่านไอ้มือถือ wallet เมื่อกี้นะครับอันนี้เมื่อกี้ผมถ่ายให้ทุกคนเห็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะบอกว่าทุกคนจะนำไปใช้ประโยชน์ในการ เติมเงินแบบบัญชีสแกนกันนะครับ เนี่ยแต่ถ้าสมมติเราต้องการเติมธนาคารใช่ไหมครับ เรากดไปที่คำว่า คิว อาร์ code เนี่ยแล้วเราก็ใช้ธนาคารที่เราใช้อยู่ปัจจุบันว่าจะเป็น เอส ซี บี หรือกสิกรหรือกรุงเทพ กรุงไทยธนาคารทุกธนาคารสาขาไทยได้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 ทุกธนาคารนะครับของประเทศไทยครับ เรากดคำว่าสแกน คิว อาร์ code เนี่ยเนี่ยมันจะเด้งมาที่หน้าของเหมือนคล้ายเหมือน True True Money Wallet เลยครับ เราเราแค่กดสแกนเข้าไปแต่เราต้องใส่ยอดเงินก่อนนะครับทุกครั้งนะครับเวลาเราจะเติมเงินนะครับ เนี่ยอันนี้คือเสร็จที่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือผมเติมผ่านจาก True Money Wallet นะครับ เนี่ยแต่ถ้าสมมติเราต้องการสร้างแอดโฆษณาครับแนะนำถ้าสมมติเราเติม เติมเข้าไป ตอนนี้คือผมเติมไปประมาณ เนี่ยตอนนี้มีสิบเก้าบาทใช่ไหมผม เนี่ยผมควรยิงแอดโฆษณาไม่ไม่เกินยี่สิบบาทนะถ้าเราจะยิงนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเติมไว้สามร้อยบาทเนี่ยผมผมก็จะยิงมันก็ยิงได้ครับยิงได้ยิงยิงจะยิงมากกว่าจำนวนเงินก็ได้แต่ถ้าสมมติว่ามันเจอลูกค้าคลิกมาแพงปุ๊บ คลิกเยอะเยอะแล้วยี่สิบบาทครับมันจะขึ้นโชว์ประมาณนี้ขึ้นมาตรงไอ้ไอ้จำนวนเงิน ที่ใช้จ่ายไปทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยอันนี้คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไงเดี๋ยว หากสงสัยอะไรติดขัดไหนให้ติดต่อสอบถามทางแอดมินทางทีมงานผมได้ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ